โอ้โหแล้วมันมามันมาแล้วกับเพื่อน
เฮ้ย มันไม่ตีมันไม่แทง
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง เองคิดดีแล้วเหรอเองจะทำน้องข้าเองคิดดีแล้วเหรอ
แป๊บหนึ่ง
ไม่ไม่
เพื่อน
คิดไม่
ไม่ไม่
เอาแป๊บ
ดีครับ
ไม่นี่
หนึ่งอ่ะ
คิดไม่ดีครับ
นะเองคิดดีแล้วเหรอ
เอาเอาเอา
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขอเวลานอกแป๊บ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 อีฟอีฟอีฟก่อนไอ้หัว
อ่าโอเคโอเคโอเค
โอเคโอเคโอเค
หนาม อีฟก่อนไปฟาร์มก่อนเลยไปฟาร์มก่อนเลยเฮ้ย
โอเคโอเค
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เอฟเอสเซเว่นเอสเซเว่น
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
หนึ่งแป๊บนึงแป๊บนึง เออ
ไม่ไม่โอมไม่อีบอะไม่โอมไม่อีบอะ
เอา
เอามาดิมึงเอามาดิ
ไม่ไม่คือคือเธอเมื่อกี้ยังไม่ทำอะไร
สวยไม่รู้หรอกมึงรุ่นไหนอ่ะ
คือเธอ
อ่ะแล้วแล้วน้องกูหายไปไหนวะเนี่ย
นู่นนะวิ่งไปบ้านบ้านเดี๋ยวพาไปหาน้องไปไป
อ่ะ เธอ เธอคิดดูดิขนาดน้องเธอยังทิ้งเธอเลยอ่ะ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เอ้ยมันกดอุ้มกดตัวอะไรวะมึงบอกกูดิ
อย่าบ้ามันอุ้มไม่ได้โง่
มึงเข้ามาอีเวนต์ดิ
ฮึบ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 
อีโม
วิ่งแบบพี่ตูน ทำไร น้องเดี๋ยวเราเล่นข้างนอกนี่ก่อนเดี๋ยวค่อยไปเอาศพเพื่อน
เพื่อนพี่แป๊บหนึ่งนะ
เพื่อนพี่อย่าเพิ่งไปชุบมันก็ได้มัน
ได้ได้ได้
มันเหม่ออะ ไอ้หัวหนามเองไม่ให้โอกาสคนนะ น้องน้องเอาปืนยิงสนับดิน้อง เดี๋ยวพี่กันให้ มันเยอะมันเยอะดับฝันมันดับฝันมัน
เดี๋ยวสนับต่อยได้สนับผมแรงกว่า อะไรพี่
โอเคโอเคเล่นไปเล่นไป
ไอ้บวกอะไรไม่สำคัญ สำคัญที่ไม้มาอยู่ในมือใครอ่ะแค่นั้นพอ
นั้นพอ
เย็ดแอคว่ะแอคว่ะ
ไอ้กับสาวเนี่ยนะ
แอคจัด แอคจัด ชุบชุบชุบ
ตายพี่ตายพี่ตายพี่
สนับสนับ
เนี่ยโปรปะเนี่ยโปรปะเนี่ย
ตายนะครับคนนี้ขออนุญาตติดซอกอย่างนี้ สองหนึ่งด้วย
มึงยัดไปมึงยัดไปมึงยัดไป
ได้พี่
มึง มึงเหี้ยอย่างเงี้ยไอเขา เป็นลิงเลยเนาะกูไม่อยากฆ่าแล้วว่ะ
ดับพี่ดับพี่ดับพี่
ไอ้นี่โปรไอ้นี่โปร
โอ้ยมันอุ้มได้ปะมันอุ้มได้ปะมันอุ้มได้ปะ
ไอ้นี่โปร
อี พูดไม่หยุดเลย
โปโปโป
เธอมันอุ้มมัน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 อุ้มไข่
โดนแน่โดนแน่โดนแน่เดี๋ยวมาใหม่ เอาเอาเพื่อนเราไปด้วยดีกว่า เจอ เอ้ย ต้องการ
ที่ตอนนี้ปะ
ต้องการต้องการความช่วยเหลือไปด้วยเลยปะ
บ้านบ้าน บ้านผมฝนตกเนี่ยแรงมาก
ไปกัน
เสือกครับ
เฮียนี่ไปกินกระตีนเลยไป
ที่พี่ ที่พี่ฝนตกไหมฝนตกไหม
มามาเล่น ไม่มัน
ไม่กูค้างไอ้เหี้ย
มันไปปล่อยๆอ่ะ
ตกแรงมากที่บ้านผมอ่ะ
เฮ้ยเองขอตึงๆนะขอตึงๆขอตึงๆไปไป
เหี้ยกูแอบตด พี่เจ้ไม่กูค้างอ่ะ
ไม่มึงกากอ่ะ
ไม่ไม่ไม่มันเป็นที่เกมเว้ย
กาก
เอ้ยแอบตดไม่ได้แล้วทีนี้
คือเฮียเลย คืออะไร
เชี่ยไม่ค้างไอ้สัส
คืออะไร
โอ้ยไม่ได้แล้วไม่ค้างอ่ะ
ไม่ค้างอะไรเองก็ปิดดี
พูดอะไรได้ยินหมดเลย
เองก็ปิดตรงเอสมา
เฮ้ยก็อยากพูดอ่ะก็อยากพูดอ่ะ
โอ้ ปิดไปเหอะรำคาญว่ะ
โอ้ยได้พูดสมใจแล้วไอ้เหี้ยไม่ค้าง
ก็คือไม่ทำงงทำงานเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวบ่ายสามค่อยทำ
บ่ายสามค่อยทำด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวไปนี่ไปชกเพื่อนตีกัน
เฮ้ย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  อะไรเอาอะไรพามาตีเหรอ
ใช่ดิเองต้อง
กินไก่ไม่เสร็จเลย
โอ้
ยังกิน เค เอฟ ซี อยู่เลยเนี่ยกินมันบดอยู่บ้าง
ต้อง ต้องการหน่วยรบพิเศษ
เอ้ยต้องการหน่วยพูดมากเปล่า
คนละถุงเลย
เฉียเฉียเฉีย
เออเองเองวิ่งรับตีนแทนก็พอ
ฮัลโหลเพื่อน
โหลเองอยู่ไหน
มา มันมาเป็นแก๊งเลยเหรอ
เออเองเองอยู่ไหน
อยู่โรงเรียน
เอาตามมาตามมามันมามา
โอเค
รับคนพูดมากหรือเปล่ารับคนพูดมาก
<laughs>
เอ้าขอโทษที
เฮ้ย เองเอาเองเอาอย่างอื่นดีทำไมเอาอย่างนั้นอะ
เอาพวก ไอ้ เทรนนิ่งมาด้วยเหรอ่ะ
เอาโดนโดนแดงเก็บมดตรงเนี้ย
Good morning my friends How are you today โอ้ยเย็ดแม่
หมดยัง
<laughs>
มึงทำเคี้ยอะไรมึงเนี่ย
มึงขยันพูดอย่างนั้น
กูอยากเนี่ยเนี่ยแล้วหาแล้วหาว่ากูถ่วงไอ้สัส
มึงกดตัวเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์
เฮ้ยเราเก็บเราเก็บกระหนกก่อนเพื่อนเพื่อนเราเป็นพันธมิตรกันก่อนเพื่อนบู
บูอะ ใช้ชื่อสู้
บูไปแล้วเนี่ย
เอาบูใบหวานหมดแล้ว
เออพอดีเอาหมดเลยเนี่ย ไม่กู
เดี๋ยวมึงเล่นมีดีเนาะ
นกกระจอกอ่ะ
วาย
แล้ว
สวย
มาดี
กูได้หนึ่งคิว
ไหนวะไหนวะไอ้หนุ่มนี่เองต้องต้องมาทำเสียงมีดบาดให้เพื่อนข้าฟังนะ
โอ้ย
เอาอีกเอาอีก เอาอีก
เอาเอาอะไรมาแลกอ่ะเอาอะไรมาแลกอ่ะ
เนี่ย ที่ที่แรกอ่ะที่แรกมาจะให้ฟาร์มแล้วเนี่ยแต่เองไม่ยอมมาดีๆอ่ะเอง สมควรนะสมควรโดน
เอา
น่ะ น่ะ
มามา